นะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันดีมือสันวันดีนะครับ พอดี อาชีพใหม่มาแล้วนะครับนะครบเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะเกินเดือนแล้วรอบนี้ นะเกินเดือนแล้วนะครับ เป็นอาชีพใหม่นะครับ เป็นเชฟกระทะเหล็กนะครับ <laughs> อาชีพนี้ไม่มีนะครับ ไม่สามารถสวิฟฟรีได้นะครับ ไม่มีในหน้ากระดาษนี้นะครับ เห็นไหมไม่มีเลย เพราะว่ามันเป็นอาชีพเสียตังค์นะครับ เป็นอาชีพเสียตังค์นะ ไม่มีในหน้ากระดาษนี้นะครับ ดูตรงไหนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เติมเงิน <laughs> ต้องเข้าไปเติมเงินนะครับ นี่เติมเงินนะครับ นี่ พอเข้ามาเติมเงินก็ล่างสุดเลยนะครับ นี่นะครับ อาชีพใหม่นะครับ เป็นอาชีพเซฟ หลิวเหมาซิงนะครับ นะ ผมว่าน่าจะต้องเติมประมาณ500กว่า ถึงจะได้อาชีพนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นแพ็คนี้นะครับ มีรูนมีอะไรให้สุ่มด้วยนะ ไม่น่าใช่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าต้องเติมว่าต้องเติมตรงไหนนะ แต่ผมคนหนึ่งแล้วจะไม่เติมนะครับ มัน อาชีพมันแบบ แล้วแต่คนชอบนะครับ นะแล้วแต่คนชอบรอคนแบบ รอคนในเติมเขารีวิวก่อนว่ามันดีแค่ไหนนะครับ อาชีพนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นมาลองเล่นได้นะครับ เราไปลองเล่นดูนะครับ เป็นอาชีพเชฟนะครับสำหรับใครที่เป็นเชฟอยู่แล้วก็ ลองดูได้นะครับ จะมันแค่ไหนนะ นี่ โคตรเท่อะทำอะไรเนี่ย <laughs> เอาปลามาวางไว้นะครับ เฮ้ยอันนี้ปั่นแป้งว่ะเย็ดเด้อ อันเนี้ย โอ้โหมียันภูเขาอ่ะเย็ดขี้ บัฟน่าจะเป็นบัฟแหละครับ บัฟเหมือนเดิม บัฟอีกโอ้โห damage มีอันเดียวนะ มีอันสีแดงเนี่ยอันเดียวแต่มันอยู่ได้นานนะครับ กดทีเดียวได้อยู่ได้นานมาก เห็นไหม แรงด้วยนะครับ อยู่ได้นานมากนะครับ แต่เขาให้ลองแค่เนี้ย skill เห็นไหมมันจะอยู่ในนานคล้ายๆแบบซุปโนเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแรงไหมต้อง เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้รีวิวเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับ อันนี้มาเปิดดูให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน ใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้มันเป็น skill อะไรอ่ะ อ๋อ damage เหมือนกันนะเนี่ย buff ส่วนมากจะ buff เยอะมากเลยว่ะ มีแต่ buff แฮะ ได้อยู่นะครับผมว่า มันนะเล่นไปเล่นมา มันรี skill รีไวอยู่นะ ได้อยู่ skill มันรีไวอยู่ วงใหญ่มากครับ เห็นไหมวงเนี่ยโคตรใหญ่ วง skill เนี่ย ใหญ่จะจัดเลยอะ เห็นไหมวงโคตรใหญ่ เพราะว่าถ้าเล่นดีๆน่าจะมันนะครับ ผมนึกว่าสายฟรีนะ ไม่ได้นะครับ เสียใจนะครับ สายฟรีไม่ได้เล่นนะครับ ต้องเติมนะ ต้องเติม มันคล้ายๆอาชีพไซตามะเจเนพวกนี้นะครับ นะ มันคล้ายๆพวกนี้เลย คล้ายอาชีพพวกนี้นะครับ พวกไซตามะ พวก อะไรเนี่ย ไม่สามารถ อันนี้คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีอีกนะ หมดแล้วหมดเลย ไม่สามารถไอ้นี่ได้นะ ไม่สามารถไอ้สวิปได้นะครับ ถ้าหมดเขตไปแล้วนะ คล้ายๆไซตามะ เจนอส เอล แล้วก็ทอ แล้วก็ โลนิน แล้วก็ วาคิลี่ เฮ้ย ไม่ใช่ วาคิลี่ ไม่ใช่ละ โลนิน วาตารุ สเลเยอร์ นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็น limited เหมือนกัน ใครมี ID ไม่ได้เล่นนะครับ หรือเบื่อแล้วทัก ไปขายในเพจได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือใครอยากซื้อ ID ก็ไปดูในเพจได้นะครับ นะ ลงดันสวิปอาชีพยังรับลงนะครับ รอบนี้อาจจะยังไม่ได้ รอบนี้อาจจะไม่มีนะ ไม่มีใครมาลงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่สายฟรีนะครับ โอ้โห จบแล้วครับ มันเป็นอาชีพเสียเงิน มันไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ skill มีอันเดียว <laughs> ต้องโหลดมาเล่นอ่ะ ผมบอกเลย ต้องโหลดมาเล่น เท่าที่ผมเห็นมัน buff ทั้งหมดเลยอ่ะ skill เห็น skill เดียวนะครับ ข้อล่อเลย ใครสนใจเอาตัวนี้ไปปั่นได้นะครับ นะ ไปดูในเพจได้นะครับ เป็นวาคิลี่นะครับ ตัวนี้ 77 มังกรฟ้า 10,000 M นะ มังกรฟ้า 10,000 M 9,600 ขายออกนะครับ วางขายนี่คนดึงเลยนะครับ สมุด ATK 4,000 นะครับ โคตรโหด แฟร์ 125 ยืนเมืองเท่าไหร่ 30,000 เอ้ย 43,700 เย็ดเค อันนี้คือวาคิลี่นะครับ มันไม่ใช่สาย ATK อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นไซตามะผมว่ามี 60,000 อ่ะ 60,000 ATK อ่ะ relic ขาดนิดเดียวนะ relic ผมใกล้ละ ผมกำลังลงวอยหาอยู่ ไม่ผมซื้ออันนี้ดีกว่า ซื้ออันนี้มาอัพ relic ผม relic ผมใกล้แล้วนะ เห็นไหม ขาดอีกจิ๊ดเดียว ขาดอีก 0.9 ผมก็ได้ 80% แล้ว ก็จะปลดนะครับ ใกล้ละ ใกล้ละ ใครที่สนใจตัวนี้ไปดูในเพจได้นะครับ 6K นะ 6,000 กว่าบาท 6,900 เอาตัวเก่ามา turn ได้นะครับ ล่าวอยได้ทุกตัว เอาไปล่าวอยล่าอะไรได้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ มีปีกดำนะ หล่อๆเลย มังกรฟ้าปีกดำ วาคิลี่ 77 แฟร์โหด สมุดโหด เข้มๆเลยนะครับ เล่นอาชีพไหนก็ได้ครับ สมุดโหด เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ